เป็นสถานีรับฝากของมีค่าครับ ทั้งพวกเงิน ของมีค่าครับโทรศัพท์ของมีค่าจะเป็นส่วนของหน่วยฝึกเก็บไว้ให้พลทหารน้องจะได้กลับคืนตอนไหน พวกโทรศัพท์จะได้ เมื่อติดต่อญาติครับจะอนุญาตให้ติดต่อญาติส่วนเงินจะเป็นห่วงเบิกให้แบบไว้ซื้อของกินอะไรพวกเนี้ยครับ
สถานีเก็บเอกสารครับของทหารใหม่ครับเกี่ยวกับทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาครับแล้วก็สำเนาใบสอดอประจำตัวต่างๆครับเบิกใบรับรองแพทย์ก็เอามาได้ครับสิทธิครับก็จะเป็นวันลดหย่อนครับอย่างเช่นถ้าน้องพลทหารสมัครมาครับทั้งหมดนี้จะเป็นสมัครออนไลน์มาครับวุฒิตั้งแต่ม.6 ขึ้นไปครับจะเป็น1ม.6 จะเป็น1ปีครับปวชเป็น1ปีครับปวส6เดือนครับปริญญาตรี6เดือนครับ
สถานีแจกไอ้เครื่องใช้ส่วนตัวครับ ก็จะมีเช่นพวกรองเท้าผ้าใบรองเท้าคัชชูรองเท้าคอมแบทแล้วก็ชุดฝึก
สถานีเก็บสิ่งของครับ จะเป็นของส่วนตัวครับเสื้อผ้าที่ใส่มาครับ จะเก็บเข้าคลังก่อนครับ จะให้ใช้แค่ของที่ได้รับแจกตอนนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับ
น้องไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยวครูดูแลอย่างดีครับ